อ่าฮะสวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่ Gamer นะครับกับเกม AFK Journey นะฮะวันนี้ก็เรามานำเสนอด่านที่เป็นความมืดนะครับปกป้องคริสตัลนะครับพิกัดอยู่ที่ สี่สองสาม นะครับแล้วก็สองหกนะครับมันเป็นคริสตัลที่แบบว่าเราต้องปกป้องนะ แต่ว่าผมลองหลายวิธีแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับ ไม่สามารถที่ต้านทานสู้ monster ได้นะเพราะว่า monster เนี่ยมันตีติด critical แล้วทุกคนนะแล้วมันตีติด critical ทีละแบบ สี่หมื่นห้าหมื่นสองหมื่นกว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสามารถทนทานนะครับ ทนทานไม่ว่า จะยังไงอะไม่ว่าจะสามารถที่จะทนทานแบบว่า skill ของมันได้แล้วมันแรงมากแล้ววันนี้ผมผมผมก็เลยลองลองเล่นไปนะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะผมว่าเฮ้ยผมก็เข้าใจนะว่ามันให้ปกป้องคริสตัลน่ะแต่ว่าผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยลืมไปว่าไอ้ปกป้องคริสตัลน่ะมันไม่ต้องให้เราสามารถฆ่า monster ได้นะเสมอไปนะถึงแม้ว่าเราจะฆ่าได้นะครับแต่ตอนนี้ ซี พี ผมน้อยใช่ไหมไม่ไม่ไม่น้อยอะผมผม ซี พี ผมเยอะกว่ามันอะเออ ซี พี ผมเยอะกว่าแต่ว่าผมสู้มันไม่ได้เออตัวตัวแท้งอะมันไม่สามารถที่จะยืนแท้งไอ้ตัวนี้ได้มันมันมาตีมาตีทีละสี่หมื่นอะทุกคนแล้วคราวนี้ผมก็เจอวิธีหนึ่งนะ ในเมื่อผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะกำจัด monster ได้ทันอยู่แล้วอ่ะมันแบบ ฆ่าไอ้สองตัวนั้นมันไม่ทันเวลาแน่เพราะว่ามันกระโดดได้อะมันกระโดดไปมาแล้วเดี๋ยวมันก็เรียกพวกมาช่วยตีอ่ะและไอ้พวกที่มันมาช่วยตีอ่ะมันก็ตีทีละสามหมื่นสี่หมื่นอ่ะเออเราก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะ ผมก็เลยไปคิดวิธีว่าเอ้ยเราจะต้องทำยังไงจนเรามาเจอวิธีนี้ครับผม ก็คือเมื่อเรา เราตี monster อ่ะฆ่าไม่ตายเว้ยเราก็ปกป้องคริสตัลนะเพราะว่า quest ของมันคือการปกป้องคริสตัลใช่ไหมเออ ผมก็เลยเอาฮิวลงมาสองตัวนะแล้วก็ตามมาด้วยอ่าอัญเชิญสัตว์นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเพิ่มโล่นะมาดูนะผมจะผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะมาดูนะฮะดูอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ย เราสู้ไม่ได้แล้วก็ฮิวสู้นะแล้วก็เพิ่มโล่สู้นะ ให้หมดเวลาจะจะไหวไหมเพราะว่าเนี่ย คือเราแบบว่าป้องกันน่ะคือแบบว่าให้เพื่อนมันน่ะยืนยืนบล็อกพวกมอนที่มันเป็นตัวที่ใกล้อ่ะไม่ให้มันเข้ามาตีคริสตัลนะให้แค่สองตัวหน้านั้นเป็นคนตีนะ เราจะไม่มี damage ไม่ค่อยมี damage ตีมันนะมอนน่ะ นะครับแต่ว่าเราจะใช้ damage heal นะแล้วก็ damage นิดๆหน่อยๆนะในการตีของมันแล้วเนี่ยแล้วฮิวครับฮิวปกป้องเพื่อนไปเรื่อยๆครับ ฮิวไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผม ฮิวไปเรื่อยๆแล้วเพิ่มโล่ฮิวเพิ่มโล่ฮิวเพิ่มโล่ฮิวเพิ่มโล่ครับ จนหมดเวลายี่สิบวิครับ จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ แค่ยี่สิบวินะผม เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วผมต้องเพิ่มโล่สู้มันจะไหวไหมสิบแปดวิไหวไหม เอ้ยแก๊งผมแม่งหลุดแถวแล้วเฮ้ยตัวนั้นมันตายนะทุกคน จะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเฮ้ยมันมาตีกีตาร์แล้วฮิวฮิวสู้ ฮิวสู้เก้าวิเก้าวิ ตอนในเจ็ดวิเจ็ดวิแค่เจ็ดวิ stun มันไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ยื้อไว้ ฮิวฮิวแล้ว stun มัน stun ไม่ได้ด้วยนะทุกคนนะ ทันวะ ไอตัวเนี้ยมันต้านทานสถานะทุก คน
Everyone's doing great.
มันไอ้นี่ไม่ได้ มันต้านทานสถานะหมดเลยฮะ สถานะควบคุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคุมควบคุมยั่วยุหรือว่าไอเนี่ย อ่า ล็อกขา มันไม่ได้นะทุกคน มันต้องแบบ เพิ่มเพิ่มโล่และฮิว เพิ่มโล่และฮิวอย่างเงี้ยสำคัญมากนะ และไอแบบแบบเนี้ยผมว่าป่าแห่งความมืดที่สี่อ่ะผมแนะนำว่าใครที่จะเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ขึ้นระดับตำนานให้หมดได้แล้วนะ เนี่ยนะครับ เปิดทีมา เพื่อของโง่แค่นี้ <laughs> แต่ยากยากเหี้ยๆเนี่ยป่าความมืดที่หกเนี่ยทุกคนนะเราต้องแบบว่า ขึ้นระดับตำนานให้ได้แล้วอะแล้วก็เลเวลเกินเก้าสิบขึ้นไปนะ สามารถจะ แบบว่าจะผ่านผ่านขึ้น โอ้ยโทษทีผมเลยสามารถจะผ่านแบบได้แบบไม่ยากก็ไม่ได้นะ ก็ถือว่าเอาหื่นขึ้นขึ้นตัวแบบว่า ต้องควรแบบเลเวลเก้าห้าขึ้นได้แล้วนะครับ ประมาณเก้า เก้าสิบขึ้นอ่ะเก้าสิบบวกบวกอ่ะง่ายๆถ้าให้ดีก็ต่ำสุดก็น่าจะเก้าห้านะครับ แต่ตัวผมอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นสายเติมนะ เป็นสายฟรีนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็เอาลองไปจัดได้นะ ไปไปเรียงตามคลิปตามผมเลยนะครับ เพราะว่าอย่าอย่าอย่าให้แท้งอย่าให้แท้งของเราหลุดหลุดแถวไปแบบเมื่อกี้เนี่ย คือบล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้ไม่ให้ฮีโร่ตัวแบบว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะศัตรูฝั่งตรงข้ามมันเดินเข้ามาตีคิตตันแล้วตีเรานะ ให้ไอ้สองตัวนั้นมายืนเฉยๆนะทุกคนนะ แล้วเราบล็อกบล็อกไว้ไม่ให้มันเข้าแล้วเราก็ฮิวฮิวอย่างเดียวเลย ฮิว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 เพิ่มโล่ฮิวเพิ่มโล่อย่างเดียวนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดติดตามให้ผมสักนิดนึงนะฮะกดแชร์ให้ผมสักหน่อยนึง กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมสักนิดนึงช่วยดันขึ้นฟีดหน่อยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ บ๊ายบาย